ราชามังกรไล่ตามภรรยา แปลโดย Alice มังงะสบายสบาย สะพานชานเมือง จับนางไว้ นางกระโดดกำแพงไปแล้ว อย่าหนีนะ ป่าเมเบิลสามแฉก นางออกไปจากที่นี่ในระยะเวลาเพียงสั้นๆไม่ได้แน่ พวกเจ้าคอยเฝ้าอยู่ตรงนี้ก่อน ขอรับ ดูท่าทางพวกเขาน่าจะตามหาฉันไม่เจอแล้ว ลำดับถัดไปต้องหาสถานที่พักผ่อน จ้า พิษงูมีฤทธิ์กัดกร่อนแรงมาก ถ้าหากว่าถูกพิษมันเข้าจะต้องจบเห่แน่ หลีกหนีจะดีที่สุด มีคน จิก เฮ้ย นี่ทำไมจู่ๆมันถึงได้บ้าคลั่งขึ้นมาแบบนี้ ไม่สนแล้วเว้ย เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนเถอะ ตึก ตึก มีคนด้วยเหรอเนี่ย เด็กหนุ่มคนนี้หล่อดีนะ ว่าแต่เขามาอยู่ในสถานที่ที่อันตรายขนาดนี้ได้ยังไงกัน ซา ดูเหมือนว่าวันนี้ เจ้าจะไม่ยอมปล่อยข้าไปง่ายๆสินะ งั้น ก็อย่ามาหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน สูดดมพลังแห่งจิตวิญญาณยา เอ๊ะ เอ๊ะ ตอนที่ฉันเผชิญหน้ากับมัน คล้ายกับว่ามันจะสูดอะไรบางอย่างเข้าไป ถึงได้กลับมาสงบได้อีกครั้ง มันคืออะไรกันแน่ ดูๆแล้วที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยเลย ว่าแต่จะทำยังไงกับเขาดีล่ะ เหมือนว่าจะยังหมดสติอยู่เลยนะ แต่เอ๊ะ ทำไมรู้สึกคุ้นๆ หน้าเขาจังเลยนะ มีคน พลังพิษในป่าแห่งนี้หนาแน่นมาก แต่ว่ายาแก้พิษที่ได้ให้พวกเจ้าใช้จะช่วยได้แค่ระยะหนึ่ง วันนี้จะต้องตามหาสังกวนอู่หยางให้เจอให้ได้ ขอรับ ถึงว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่มีใครกล้าเข้ามา ก็เพราะว่าในป่านี้มีพิษนี่เอง เมื่อกี้เจ้างูก็คล้ายกัน กับจะถูกพิษกระตุ้นเหมือนกัน แต่ทำไมฉันถึงไม่มีการตอบสนองอะไรเลยล่ะ น้องชายน่าจะต้องหนีเอาชีวิตรอดไปกับพี่แล้วล่ะนะ โอ้ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร หาสังกวนอู่หยางไม่เจอ ทุกคนรีบตามหาเร็วเข้า ยาแก้พิษปกป้องเราได้เพียงแค่3 ชั่วโมงเท่านั้น ดูท่าทางไอ้พิษพวกนี้ จะเกรงกลัวลมปราณของฉันก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้ฉันสินะ นางคงไม่ได้ออกไปแล้วใช่ไหม เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เมื่อครู่แหวนวิญญาณสัมผัสได้ถึงลมปราณของนาง นางต้องอยู่แถวๆนี้แน่ เอางี้พวกเจ้ามากับข้า ส่วนพวกเจ้าไปทางโน้น ดูเหมือนว่าร่างกายของฉันจะมีพลังลมปราณพิเศษจริงๆ แต่ในความทรงจำเห็นได้ชัดว่าเจ้าของร่างเดิม เป็นลูกสาวของภรรยาเอกที่มีแต่คนเกลียด แล้วไอ้พลังพิเศษนี้มันมาจากไหน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาจะมาค้นหาเรื่องพวกนี้หรอกนะ ต้องรีบตามหาสถานที่ที่สุดแสนเพอร์เฟกต์เพื่อพักสงบซะก่อน โอ้ ชิ อายุแค่นี้ก็ขมวดคิ้วนอนหลับซะละ เหมือนคนแก่ไม่มีผิดน่าเกลียดชะมัด น่าเกลียด ดูท่าทางผู้หญิงคนนี้ มีตาก็จริง แต่ตาคงจะบอดนะแต่ก็ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์ทีเดียว ทำกับดักเป็นด้วย เสร็จแล้ว พี่นับถือนายจริงๆเลยเจ้าเด็กน้อย พี่ยุ่งจนหัวฟู แต่นายกลับนอนอย่างสบายมาตลอดทาง นี่มันก็ดึกมากแล้ว ฉันเองก็ควรนอนพักบ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันคือการถูกแตะอ่างแล้วหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งเองนะ วันต่อมา เอ๊ะ ทำไมเหรอ อยากจะตรวจสอบหมอนที่หนุนมาทั้งคืน อย่างละเอียดเหรอ หน้าไม่อายจริงๆ <laughs> จ้าจ้าพ่อคนดี เจ้ามาแตะอังข้าแต่ยังจะมาด่าข้าว่าข้าหน้าไม่อายเนี่ยนะ มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่า ข้ารู้ว่า เสน่ห์ของข้ามันทำให้เจ้าอดใจไม่ไหว งวดนี้ข้าให้ยืมฟรีแต่งวดหน้าอย่าลืมชดเชยด้วยล่ะ เจ้า แย่แล้วมีคนเหยียบกับดักแล้ว รีบหนีแล้วจะหนีเหรอมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ให้พวกข้าเจอตัวได้สักทีนะ ไปจั่วสำนักราชายา ไม่คิดเลยว่าจะได้รับสิ่งที่นอกเหนือจากการคาดการไว้ด้วย มนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ข้างๆนั้น จับกลับไปเป็นทาสยาได้พอดี ครึ่งคนครึ่งสัตว์เขาพูดถึงเจ้าตัวเล็กคนนี้น่ะเหรอ พวกเขาเป็นคนของสำนักราชายา ไปจับตัวมันสองคนมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ รอข้าอยู่ตรงนี้ห้ามวิ่งซุกซนเด็ดขาด ชื่อ ทักษะของนางผู้นี้เก่งกาจยิ่งนัก รู้แล้วไปจับทาสยานั่นก่อน เจ้าผู้หญิงโง่ยอมไปกับพวกข้าแต่โดยดีจะได้ไม่เจ็บตัว บัดซบ เอ๊ะ เสียงนี้มันเสียงงูยักษ์นี่ เจ้าเรียกใครว่าผู้หญิงโง่ จำไว้ให้ดีครั้งหน้าให้เรียกชื่อส่วนตัวของข้า จุยหยู จ้า งับว้าวดีนะที่เจ้างูยักษ์ออกมาได้ทันเวลาพอดี ว่าแต่มีอะไรในตัวฉันที่ดึงดูดมันให้มาหรือเปล่านะ เอ๊ะ เฮ้ย เจ้าจะอุ้มข้าแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่อะ โอ้ย ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีสักนิดเลยจริงๆนี่ถ้าไม่ใช่เพราะข้าช่วยเจ้าไว้ ร่างน้อยๆของเจ้ามันสลายไปนานแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนกันเหรอ ไม่คิดเลยว่าข้างล่างนี้จะมีถ้ำดุจดั่งสวรรค์ แบบนี้อยู่ด้วย เราคงจะเข้ามายังเขตพำนักของ นักฝึกตนใดสักแห่งแล้วล่ะ ช้าก่อน เออ ฮ่า ร่างวิญญาณเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ ฮิ พวกสำนักเซียนระดับต่างๆในแผ่นดินใหญ่ ชางหลานล้วนมีสัตว์ร้ายเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูกันทั้งนั้น เรื่องแค่นี้เจ้าไม่รู้งั้นเหรอ ถึงจะเพิ่งรู้ตอนนี้แต่ก็ยังไม่สาย ดูแล้วพวกมันไม่มีสมอง มีก็แค่พลังอันดุร้ายเท่านั้น งั้นจะต้องใช้ความยืดหยุ่นของตัวเอง เพื่อต่อสู้กับพวกมัน ถ้าพูดถึงเรื่องเป้าหมายตัวเจ้าค่อนข้างเล็ก จะสามารถหลบได้ง่ายกว่า และข้าจะฉวยโอกาส เข้าควบคุมตัวใดตัวหนึ่งไว้ เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็คงจะรู้นะว่าต้องทำเช่นไร พูดมากจริงๆ ย่า เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เคยมีใครปกป้องทาสยาอย่างข้าอย่างสุดชีวิตเช่นนี้มาก่อนเลย นางเป็นคนแรก ข้าไม่เป็นไร เจ้าดูแลตัวเองให้ดีก่อนเถอะ เขาก็ฉลาดดีเหมือนกันนี่ ตอนนี้แหละ ดูฝีมือข้า ย่า <laughs> ยาก ตายแล้วเหรอ นี่มันเป็นยาภายในงั้นเหรอ ระวัง เจ้ากลืนมันเข้าไปแล้วเหรอ รีบอาเจียนออกมาเร็วเข้า นี่ ทำไมจู่ๆสัตว์ประหลาดที่เพิ่งจะพ่นไฟเมื่อกี้นี้ ถึงได้กลัวขึ้นมากระทันหันแบบนี้ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าเด็กคนนี้จะมีของนะ สัตว์ประหลาดที่เมื่อกี้ ยังพ่นไฟและแทบจะกินคนอยู่เลย เมื่อเห็นเขากินยาเข้าไป ก็กลับกลายเป็นนอบน้อมน่ารักขึ้นมาทันที เจ้ากระจอกจู่ๆเจ้าก็เปลี่ยนเป็นตัวเล็กได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ย เจ้ากระจอก ทำข้าหัวใจจะวาย ถ้าขืนเจ้ายังทำให้ข้าตกใจอีกที ข้าจะให้เขา กินยาสัตว์ประหลาดของเจ้าเข้าไปด้วย แต่ถ้าหากว่าเจ้าสามารถบอกข้าแต่โดยดีได้ ว่าที่นี่คือที่ไหนข้าจะรับเจ้าเป็นน้องชาย นี่คือถ้ำของหลินหยางเซียนจุน มันใช่สถานที่ที่คนธรรมดาอย่างพวกเจ้าจะเข้าไปได้ที่ไหนกันเล่า หลินหยางเซียนจุน ทำไมเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตำนานเล่าขานว่าในถ้ำของหลินหยางเซียนจุน มีทรัพย์สมบัติแปลกใหม่ล้ำค่าอยู่มากมาย เป็นสมบัติในฝันที่พวกฝึกตนจำนวนมากแสวงหา แต่ถึงข้าจะมีสมบัติพวกนั้น ข้าก็ใช้ประโยชน์จากมันไม่เป็นอยู่ดี เพราะขนาดพลังจิตวิญญาณภายในของข้าที่มีอยู่ ข้าก็ยังไม่สามารถควบคุมมันได้เลย ผู้ฝึกตนแห่งแผ่นดินใหญ่ ช้างหลานที่จะเข้าสู่สำนัก ล้วนต้องเรียนวิชากำลังภายในช้างหลานกันทั้งสิ้น ไม่แน่นะบางทีเราอาจจะพบเคล็ดลับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมพลังจิตวิญญาณภายใน จากในถ้ำนี้ก็ได้ เจ้าก็พูดมากเหมือนกันนี่ ก่อนหน้านี้ไม่ยอมพูดกับข้าเลยที่แท้ ก็เป็นคนที่ระมัดระวังมากๆนี่เอง แปลกประหลาด รอข้าด้วยสิ สมบัติพวกนั้นจะถูกเซียนจุนคนนั้นซ่อนไว้ที่ไหนบ้างนะ รู้สึกว่าร่างกายในตอนนี้จะย่อยยาสัตว์ร้ายไม่ค่อยได้ เอ้ยเจ้า ราชามังกรไล่ตามภรรยา แปลโดย Alice มังงะสบายๆ ตอนที่ 11 สรุปแล้วเป็นเด็กที่มีร่างกายอ่อนแอ เอาเป็นว่าเข้ามาพักก่อนก็แล้วกัน ที่นี่คล้ายกับว่าจะเป็นห้องหนังสือนะ <laughs> ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีใครเข้ามานานแล้ว ฝุ่นหนาเตอะเลย เจ้าเด็กคนนี้ก็หมดสติซะแล้ว ฉันจะต้องรีบตามหาสมบัติให้เจอโดยเร็ว ในความทรงจำสิ่งเหล่านี้มันคือยารักษาแผล หากเก็บเอาไว้มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตามหาพลังภายในที่เจ้าเด็กก้นเล็กคนนี้พูดเจอหรือเปล่า สองเล่มนี้จะมีประโยชน์อะไรไหมนะ อะ เหมือนว่าจะถูกสัตว์ร้ายเมื่อครู่เผาจนบาดเจ็บซะแล้ว โอ้ยเหมือนจะทาไม่ถึงเลยอะ เจ้ามันหน้าไม่อายเลยจริงๆยังไม่รีบดึงเสื้อขึ้นไปอีก อ้าวเจ้าฟื้นแล้วเหรอ ดีเลยมาช่วยข้าทายาให้ข้าหน่อยสิข้าทาไม่ถึงน่ะ รบกวนหน่อยนะ ทำไมเงียบไปตั้งนานสองนานเจ้าเด็กคนนี้นี่ ก็จริงที่นี่ไม่มีอะไรเทียบได้กับศตวรรษที่23เลยสักอย่าง ถึงจะเป็นแค่เด็กแต่ก็คงจะรู้จักอายเป็นแหละมั้ง งั้นตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ได้วะ ข้าเอง ไม่เจ็บหรอ มันไม่ใช่แผลสาหัสอะไร ยิ่งไปกว่านั้นบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเพื่อแลกกับชีวิตเจ้าถึงเจ็บมันก็คุ้มน่ะ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม แม่นางผู้นี้ เฮ้ เจ้าทำอะไร ก็ช่วยรักษาแผลให้เจ้าไง ร่างกายของข้ามีความพิเศษน้ำลายของข้า ก็เลยมีประโยชน์มากกว่ายาพวกนี้ เฮ้อแผลหายแล้ว จริงเหรอน้ำลายของเจ้ามันมีฤทธิ์พิเศษจริงๆเหรอ แล้วข้าจะโกหกไปทำไม เจ้าดูนี่สิตรงนี้ ยังมีแผลอีกนิดหน่อย ก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะเจ้าจะช่วยเลียให้พี่อีกได้หรือเปล่า ฮะ ไม่เอาน้ำลายข้าเป็นของล้ำค่าอ้าว ถ้างั้น ข้าทายาเองก็ได้อย่างน้อยๆมันก็พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะ เด็กน้อยไม่ได้โกหกข้านี่พลังภายในพวกนี้ ใช้การได้จริงๆด้วยเจ้าดูสิ ว้าวเหมือนเวทมนต์เลย <laughs> ข้าจะลองอีกครั้ง งี่เง่าใส่ยาเสร็จก็ไม่รู้จักพักเสียก่อน ของที่ข้าต้องการอยู่ตรงนี้ เจอแล้ว นี่แหละแผนที่ถ้ำเซียนจุน เอ้า ยาเซียนในแผนที่ น่าจะอยู่หลังภูเขาเทียมนี้นี่แหละ ให้ทาสยาที่แข็งแกร่งที่สุดของเราได้ทดลองพลังอำนาจของเม็ดยาระดับ5ดูสักหน่อย ไม่นะท่านแม่ อ้า ท่านแม่ ข้าจะให้พวกที่มันเคยทำร้ายท่านแม่ กับข้าต้องชดใช้